อุดชังคชาดกเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปรัชญ,ญาการให้ความสำคัญของบุคคลตามทัศนะของนักสร้างบาร,รมีในสมัยพุทธกาลว่ามีแนวคิดอย่างไรในสังสารวัตรอันยาวนานใครก็ตามเมื่อเกิดมาเป็นคนได้ก็ต้องแสดงว่ามีบุญบาร,รมีมีคุณงามความดีติดตัวข้ามภพข้ามชาติมาด้วยกันทั้งนั้นไม่อย่างนั้นก็คงไม่ได้เกิดมาเป็นคน จะต่างกันก็แต่ว่าใครจะมีบุญบารมีมากน้อยกว่ากันเมื่อพิจารณาคุณงามความดีของแต่ละคนที่มามีส่วนสัมพันธ์กับเราอย่างละเอียดถี่ถ้วนก็จะพบว่าความสำคัญของแต่ละคนย่อมไม่เท่ากันอย่างในชาดกเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการชั่งน้ำหนักความสำคัญระหว่างพี่ชายสามีแล้วก็ลูกของตัวเอง ว่าเมื่อถึงคราวจะต้องตัดสินใจเลือกคนใดคนหนึ่งควรจะให้น้ำหนักความสำคัญอย่างไรจึงจะถูกต้องเหมาะสมซึ่งก็มีแนวคิดได้ต่างๆกันแล้วแต่ว่าจะมองอย่างไรสำหรับเรื่องอุดชัง้าชาดกนี้เป็นการให้ความสำคัญกับบุคคลตามทัศนะของนักสร้างบารมี ภาสิจจากชาดกอุดฉังเคเทวเมปุโตปเททาวันติยาปติตันจะเทสังนปัตสามิยะโตโสทริยะมานะเยติแปลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐบุตรของหม่อมฉันหาได้ง่ายเหมือนผักในพกเมื่อหม่อมฉันเดินไปตามทาง สามีก็หาได้ง่ายแต่หม่อมฉันไม่เห็นแว่นแคว้นแดนดินถิ่นไหนที่จะนำพี่ชายผู้ร่วมอุทธรมาได้อีกเลยส่วนความหมายของประโยคที่ว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐบุตรของหม่อมฉันหาได้ง่ายเหมือนผักในพก ผักในพกเป็นอย่างไรถ้าใครไม่เคยนุ่งผ้าถุงเคยนุ่งแต่กระโปรงหรือกางเกงก็อาจจะไม่รู้จักคำว่าพกหรือชายพกว่าเป็นอย่างไรให้ลองนึกภาพลักษณะการนุ่งผ้าถุงของหญิงชาวชนบทก็แล้วกันพอคาดเอวเรียบร้อยแล้วจะเห็นมีชายผ้าเหลืออยู่ด้านบนประมาณเท่าฝ่ามือพูดง่ายๆถ้าหากคาดเข็มขัดก็จะมีชายผ้าเหลืออยู่เหนือเข็มขัดขึ้นมา ชายผ้านั่นแหละเรียกว่าชายพกเมื่อก่อนนี้คนไทยเราผู้หญิงไม่ได้นุ่งกางเกงหรือกระโปรงนุ่งแต่ผ้าถุงหรือผ้าโจงกระเบนเป็นส่วนใหญ่นุ่งผ้าพวกนี้แล้วจะมีชายพกคือชายผ้าที่พ้นขอบเข็มขัดขึ้นมาในสมัยโน้นชาวชนบทเวลาเขาเดินไปตามทางตามไร่ตามสวนหรือเข้าป่าละเมะ เนื่องจากความอุดมสมบูรณ์ของดินมีมากจึงมีกระถินบ้างตำลึงบ้างขึ้นอยู่ข้างทางเป็นเถาทอดไปพันต้นไม้ต้นโน้นต้นน,น,น,นี้ห้อยระยะกันไปบางทีก็มีมะเขือกะเพราแมงลักขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่สองข้างทางพืชกินได้ต่างๆเหล่านี้ไม่ต้องปลูกก็มีให้กินเพราะฉะนั้นชาวบ้านเวลาขากลับ เขาจึงมักจะเก็บผักผลไม้เหล่านี้ใส่พกกลับบ้านด้วยดังนั้นที่หญิงผู้นี้กล่าวว่าบุตรของหม่อมฉันหาได้ง่ายเหมือนผักในพกก็หมายถึงว่าการจะมีลูกสักคนนั้นไม่ยากเลยจะมีเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนผักที่อยู่ในพกนั่นแหละส่วนประโยคที่ว่า เมื่อหม่อมฉันเดินไปตามทางสามีก็หาได้ง่ายถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เท่ากับบอกว่าการจะหาผัวใหม่สักคนนั้นก็ไม่ยากสองข้างทางมีเยอะแยะแต่สิ่งที่หายากคืออะไรหม่อมฉันไม่เห็นว่นแคว้นแดนดินถิ่นไหนที่จะนำพี่ชายผู้ร่วมอุทธรมาได้คือพี่ชายร่วมสายเลือดพ่อแม่เดียวกันนี้ไม่รู้จะไปหาที่ไหนอีก เพราะพ่อแม่ก็ตายไปหมดแล้วจากเนื้อความภาสิ์ก็พอจะส่องทางว่าพระโพธิสัตว์และนักสร้างบารมีทั้งหลายท่านมีแนวคิดในการให้น้ำหนักความสำคัญของบุคคลอย่างไรระหว่างความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับความสัมพันธ์ทางความรักระหว่างชายหญิง อยากให้พวกเราศึกษาและสังเกตการให้เหตุผลจากชาดกเรื่องนี้ให้ดีเพื่อว่าต่อไปในภายภาคหน้าเมื่อเราจะตัดสินใจเรื่องที่เกี่ยวกับการให้น้ำหนักความสำคัญของคนเราจะได้มีแนวทางในการคิดในการตัดสินใจที่มาของชาดก พระบรมศาสดาเมื่อประทับอยู่ณนะพระเชตวันมหาวิหารได้ส่งปรารบหญิงชาวชนบทคนหนึ่งแล้วก็ตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าอุดฉังเคเทวเมปุตโตดังนี้ครั้งนั้นในแคว้นโกศลซึ่งเป็นแคว้นใหญ่คู่กับแคว้นมคตอยู่ทางอินเดียตะวันออกมีชายชาวบ้านสามคน ออกไปทําไร่ไถนาอยู่ที่ปากดงก็คือปากทางที่จะเข้าป่าใหญ่คําว่าดงหมายถึงป่าใหญ่ที่มีต้นไม้หนาแน่นถ้าป่าไหนต้นไม้หนาแน่นมากๆก็เรียกว่าป่าดงดิบคือเป็นป่าที่ชื้นแฉะแสงแดดส่องมาไม่ถึงพื้นเพราะต้นไม้มีขนาดใหญ่และหนาแน่นแต่และต้นสูงมากชนิดแงนคอตั้งบ่าเลยทีเดียวกว่าจะเห็นยอด ต้องแงนมองสูงขึ้นไป20-30เมตรเส้นผ่าศูนย์กลางลำต้นตั้งแต่วาหนึ่งขึ้นไปบางต้นโตมากๆก็ถึงสองวาเมื่อแสงแดดส่องไม่ถึงพื้นอากาศชื้นทั้งปีใบไม้ข้างล่างก็เน่าทับถมกันอยู่หยุงก็เลยชุมเป็นเหตุให้มีโรคภัยไข้เจ็บสารพัดโดยเฉพาะเชื้อไข้ป่าต่างๆเช่นไข้ามาลาเรียมีอยู่มาก ยิ่งกว่านั้นพวกสัตว์ป่านานาชนิดก็อาศัยอยู่กันชุกชุมปัจจุบันนี้ป่าดงดิบแทบจะหาไม่ได้แล้วในประเทศไทยเพราะถูกทำลายกันไปหมดในอดีตประเทศไทยมีป่าดงใหญ่ดงหนึ่งที่ขึ้นชื่อมากเรียกว่าดงพญาไฟคือป่าที่อยู่รอบๆเขาใหญ่นั่นเองป่านี้ถือเป็นเส้นเขตแดนระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานถ้าคนภาคกลางจะไปภาคอีสาน เมื่อผ่านสระบ,บุรีเข้าไปจะเข้าเขตดงพญาไฟข้ามดงพญาไฟได้ก็จะเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นจังหวัดแรกทางภาคอีสานหรือถ้าไปทางนครนายกปราจีนบุรีจะข้ามไปภาคอีสานก็ต้องผ่านดงพญาไฟส่วนมากแล้วถ้าเป็นชาวบ้านกลุ่มเล็กๆ5คน10คนแล้วเดินทางข้ามดงพญาไฟโอกาสตายมากกว่ารอด คือต้องตายด้วยไข้ป่าบ้างตายด้วยสัตว์ร้ายบ้างเสือก็ชุมช้างก็ชุมกระทิงเอยแรดเอยชุมทั้งนั้นงูก็ชุมเพราะฉะนั้นใครผ่านเข้าไปจึงต้องบอกว่ารอดยากการเดินทางข้ามดงพญาไฟสมัยโน้นเขามักจะต้องไปกันเป็นหมู่ใหญ่ส่วนมากก็จะเป็นพวกทหารยกกองทัพไปกันแต่แม้ยกกองทัพไปเป็นร้อยๆ้ย เจอช้างป่ามาฝูงหนึ่งก็สู้ไม่ไหวแล้วเพราะช้างป่าฝูงหนึ่งมากันหลายสิบตัวสมัยนั้นอาวุธติดตัวก็มีแค่ปืนแก๊ปจะยิงแต่ละทีต้องเอาดินปืนกรอกลงไปเอาลูกปืนใส่ลงไปเอากาบมะพร้าวใส่ตามแล้วกระทุง้งกระทุ้งยิงไปนัดหนึ่งก็ต้องทำกันใหม่กว่าจะยิงได้แต่ละนัดหมดเวลาไปหนาทีสินาที เพราะฉะนั้นการเดินทางผ่านป่าดงดิบจึงเป็นอันตรายมากถ้าไปกันสิบคนยีสิบคนก็บอกว่าตายมากกว่ารอดชาวบ้านก็เลยเรียกป่านี้ว่าดงพยาไฟเวลาเดินทางผ่านดงต้องไปกันเป็นหมู่ใหญ่ไม่อย่างนั้นแล้วไปเจอสัตว์ร้ายเข้าก็อาจจะตายได้ถ้าไม่เจอสัตว์ร้ายเจอพวกไข้ามาลาเรียก็ตายเหมือนกันมีหนํำซ้ำโจรผู้ร้ายก็ชุกชุมเพราะเป็นทางเปลี่ยว ต่อมาล้นเกล้ารัชกาลที่หก็ทรงเปลี่ยนชื่อดงพญาไฟเป็นดงพญาเย็นแล้วก็ทรงสั่งให้ตัดทางผ่านเข้าไปเพื่อความสะดวกของการคมนาคมระหว่างภาคอีสานกับภาคกลางในครั้งนั้นพระองค์ถึงกับเสด็จพระราชดำเนิน ไปเป็นประธานในการตัดทางเพราะทรงเห็นประโยชน์ทั้งในด้านการปกครองและทั้งประโยชน์ในการคมนาคมรวมถึงประโยชน์ในการบำรุงขวัญประชาชนอีกด้วยปัจจุบันป่าใหญ่ที่มีต้นไม้หนาแน่นชนิดที่เรียกเป็นดงนั้นหมดไปแล้วไม่เหลือสักดงหนึ่งบางแห่งตอไม้ก็แทบไม่เหลือที่แรกก็โค่นป่าไปเหลือแต่ตอหนักเข้า แม้แต่ตอก็ขุดเอาไปเผาถ่านหมดเดี๋ยวนี้มีทางรถวิ่งผ่านสะดวกสบายแต่อากาศก็แห้งแล้งไม่มีร่องรอยของความเป็นป่าใหญ่อีกแล้วย้อนกลับมาเล่าเรื่องชาดกต่อในครั้งนั้นมีชายชาวบ้านสามคนไถนากันอยู่ที่ปากดงคือปากทางเข้าป่าใหญ่ในสมัยนั้นพวกโจรที่หลบๆซ่อนๆอ,อยู่ในดงได้ยกพวกเข้าไปปล้นหมู่บ้านพอได้ทรัพย์สมบัติจากชาวบ้านแล้ว ก็พากันหนีกลับเข้าดงไปพวกชาวบ้านพวกตำรวจทหารก็รวมกำลังกันเป็นหมู่ออกสะกดรอยไล่ตามจับโจรพวกนี้มาแต่เนื่องจากไม่ได้ไล่จับกันทันทีทันควันคือโดนปล้นตอนกลางคืนพอเช้าถึงได้สะกดรอยตามเพราะฉะนั้นแม้จะยกพวกกันไปเป็นขโยงเพื่อไล่ตามจับโจรแต่หาเท่าไรก็หาไม่พบ จะไปพบอะไรก็พวกโจรมันหนีเข้าป่าไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อไม่พบก็ใช้วิธีแกะรอยเท้าตามมาเรื่อยๆจนมาถึงที่ที่ชาวบ้านสามคนกำลังทำไร่ไถนากันอยู่แล้วก็คงจะด้วยความเข้าใจผิดมาถึงเข้าก็มาจับแล้วก็ยื้อกันทีเดียวปู่ตะอคอกว่าน้อยแน่เมื่อคืนออกไปปล้นเขาตอนกลางวันจะมาแกล้งปลอมเป็นชาวนา แล้วก็ช่วยกันลากตัวคนทั้งสามจับมัดมือไพร่หลังนำตัวไปถวายพระเจ้าโกศลด้วยสำคัญว่าพวกนี้แหละเป็นโจรตัวจริงครั้งนั้นพอจับชายสามคนนี้ไปแล้วก็มีหญิงชาวบ้านคนหนึ่งมาร่ำให้แล้วก็ร้องตะโกนไปรอบๆพระราชวังว่าโปรดพระราชทานเครื่องนุ่งห่มแก่มอมฉันด้วยเถิด นางเดินวนเวียนและร่ำไห้ตะโกนไปอย่างนั้นรอบแล้วรอบเล่าไม่ยอมเลิกพระราชาทรงสดับเสียงของนางแล้วจึงรับสั่งกับพวกมหาดเล็กเจ้าหน้าที่วังว่าพวกเจ้าจงให้ผ้าห่มแก่นางพวกมหาดเล็กก็พากันหยิบผ้านุ่งผ้าห่มไปส่งให้นางเห็นผ้านั้นแล้วแทนที่จะรับนางกลับบอกว่าดิฉันไม่ได้มาขอพระราชทานผ้าประเภทนี้หรอก ดิฉันมาขอพระราชทานเครื่องนุ่งหม่มคือสามีต่างหากเป็นอย่างนั้นไปพวกมหาดเล็กก็ตาเหลือกนะสิอุตสา์ไปห่อผ้าห่มมาให้หอเบอร์เรอ่อมาถึงกลับบอกว่าไม่ใช่หรอกจะมาขอพระราชทานเครื่องนุ่งหม่มคือสามีต่างหากพวกมหาดเล็กก็เลยต้องแบกผ้าย้อนกลับไปเข้าวางังแล้วกราบทูลพระราชาว่าพระเจ้าคะ่ะผู้หญิงที่มาขอผ้านั้นนะ่ะ ไม่ได้ขอเอาผ้านุ่งผ้าห่มหรอกแต่เครื่องนุ่งห่มที่นางมุ่งหมายนะ่ะหมายถึงสามีพระราชาแปลกพระทัยมากจึงรับสั่งให้พานางเข้าเฝ้าแล้วก็มีพระราชดำรัสถามว่าได้ยินว่าเจ้าขอผ้าห่มคือสามีหรือนางก็กราบทูลว่าจริงพระเจ้าค่ะพระองค์ผู้เป็นสมมุติเทพ นางตอบรับอย่างฉาดฉานทั้งที่เป็นเพียงหญิงชาวบ้านธรรมดาแล้วก็เข้าใจพูดยกย่องพระราชาเสียด้วยว่าเป็นสมมุติเทพคือยกย่องให้เป็นเทวดาเลยแล้วนางก็ขยายความต่ออีกว่าสามีชื่อว่าเป็นผ้าห่มของสตรีโดยแท้เมื่อไม่มีสามีแม้สตรีจะนุ่งผ้าราคาตั้งพันกระสาบหรือราคาเป็นหมื่นเป็นแสนก็ตามทีนางนั้น ก็จะต้องชื่อว่าเป็นผู้หญิงเปลือยอยู่นั่นเองวาทศิลป์ของหญิงผู้นี้ไม่เบาเลยทีเดียวเริ่มต้นก็ยกย่องพระราชาเป็นการเรียกคะแนนนิยมก่อนเลยว่าทรงเป็นสมมุติเทพแล้วก็ฉลาดในการอุปมาอุปไมยว่าสามีเป็นผ้าห่มของสตรีเมื่อไม่มีสามีแม้สตรีผู้นั้น จะนุ่งผ้าราคาแพงตั้งพันตั้งหมื่นกระสาบก็ยังได้ชื่อว่าเป็นหญิงเปลือยอยู่ดีหญิงเปลือยในที่นี้หมายความว่าอย่างไรก็หมายถึงผู้หญิงที่ไม่มีความอบอุ่นไม่มีความปลอดภัยไม่มีผู้คุ้มครองนางใช้คำว่าเปลือยมาในสำนวนนี้เพราะฉะนั้นสามีชื่อว่าเป็นผ้าห่มของสตรีจึงหมายความว่า สามีเป็นความอบอุ่นใจเป็นความปลอดภัยของสตรีโดยแท้อันนี้ก็เท่ากับเฉลยให้เห็นสภาพบ้านเมืองในยุคโน้นว่าทำไมทุกครอบครัวจึงอยากได้ลูกชายไม่ค่อยอยากได้ลูกสาวกันเลย